สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องตำวสุธีราหรือตำอีทวิตตำนะคะ วันนี้นะคะตำจะมี vlog เขาใหญ่ vlog เอ้ย เขาใหญ่ vlog สั้นๆนะคะ มาให้ทุกคนชมกัน วันจะไปที่ไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าไปโรงแรมไหนไปพักที่ไหนไปทานอะไรเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ ฮัลโหล ฮัลโหล test ถึงแล้วค่ะที่พักที่แรกของเรานะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราจะพักกันที่ ATTA LAKESIDE RESORT ค่ะ โอ้โห ที่พักคือใหญ่มากๆ ทุกคนกว้างขวางก็คืออยู่ในเครืออัต เอ่อ คีรีมายา mutimaya นะคะ อันนี้เรามาเลือกพักที่ ATTA Lakeside ค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องพักกันนะคะ อันนี้เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระหว่างทางนะคะเนี่ยจะไปจอดรถแล้วก็การเดินทางของที่นี่ก็คือจะใช้รถกอล์ฟค่ะ เวลาไปไหนเนาะ เดี๋ยวไปดูที่ห้องพักกันค่ะทุกคนว่าเป็นยังไง โอ้แกะไม่ออก เอ้ย เปิดไม่ออก อ่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว นี่ค่ะ เปิด นี่ค่ะทุกคน ดูห้องสิ ใหญ่มากๆเลย คือ feel จะคล้ายๆกับเหมือนคอนโดเนาะ แต่คือที่พักกว้างใหญ่สบาย แล้วดูคือแบบมีโต๊ะทานข้าว มีโซฟา คือโซฟานี่คือนอนได้เลยนะ ดูห้องน้ำทุกคน ใหญ่มาก มีอ่างอาบน้ำ แล้วก็มีนี่ค่ะ ช่วงโควิดเขาก็มีเป็น อ่า หน้ากาก แล้วก็เป็นที่เจลทามือเนาะ แล้วก็ดูวิวดิทุกคน โอ้โห คือแบบล้อมรอบไปด้วย lake แล้วก็ภูเขาแบบบรรยากาศดีมาก ดูดิ คือมันสวยแบบสวยจริงๆอ่ะ แล้วคือแบบมีระเบียงกว้างๆอย่างเงี้ย คือดีมากค่ะทุกคน อ่ะหลังจากเหนื่อยๆมาแล้วนะคะ แล้วก็วันแรกคือเราไม่ได้ไปไหนเนาะ ก็คือจะไปใช้เวลาอยู่ในรีสอร์ทกับที่นะคะ ก็คือจะไปทานข้าวที่ mutimaya ค่ะทุกคน ระหว่าง เอ้ย ไม่ใช่คีรีมายาค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นอยู่ในเครือของตรงเป็นห้องของคีรีมายานะคะ ข้างหน้าจะเป็นร้านอาหาร ข้างขวาจะเป็นที่พัก ข้างซ้ายก็จะเป็นที่พักนะคะ อันนี้เราเหลือเวลาเราก็เลยมาทาน เอ้ย เราก็เลยมาถ่ายรูปเล่นรอก่อน เพราะว่า เอ่อ อาหาร ห้องอาหารนะคะ จะเปิดที่ จะเปิดช่วงเย็น แล้วก็ตอนนั้นนะมีกิจกรรมก็คือมีมายาเธียเตอร์ ก็คือเนี่ยทุกคนดูดิ คือ feel แบบดูหนังกลางแจ้ง แล้วคือแบบโรแมนติกสุดๆเลยค่ะทุกคน คือดูหนังกลางแปลง อันนี้ก็เป็นสวนสระว่ายน้ำเนาะทุกคน แล้วนี่คือขวามือนี่คือจะมาทานอาหารที่ที่นี่นะคะ คือรอเวลาอยู่ แล้วคือเราก็ได้มาเก็บบรรยากาศรอบๆดูถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือทำโชคดีมาก คือ คือโชคดีที่ตัดสินใจคือไม่ไปไหนมาก่อน เพราะว่า เอ่ อ มามาเก็บแบบพวกบรรยากาศ เพราะตอนเพราะหลังจากนี้นะ คนคือมาเยอะแล้วคือไม่มีมุมให้ถ่ายรูปทุกคน เนี่ยก็เก็บเก็บไปเรื่อยๆ คือบรรยากาศดีสุดๆ แบบ cozy แบบ open air ทุกคนคือมันดีจริงๆค่ะ แล้วเดี๋ยวระหว่างรอเราก็แบบเดินเล่นๆ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาเราก็จะไปสั่งอาหารกันนะคะ นะคะทุกคนเป็นห้องอาหารอาคาร่าค่ะ เป็นห้องอาหารไทยนะคะ จะมีเป็นโซฟาให้นั่งคือบรรยากาศดีมาก แต่คือเสียดายยังไงรู้ป่ะ คือแตมไม่ได้จองมาค่ะ จริงๆแบบคิดว่าเออคนไม่น่าเยอะอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ได้จองมาก็เลยไม่ได้รีวิวนั้น ก็เลยได้นั่งข้างนอกแทนค่ะ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็ อาหารที่นี่ก็จะมีเป็นพวกแจ่วฮ้อน มีเป็นพวกอาหารตามสั่ง เอ้ยไม่ใช่อาหารแบบ ปลาทอดส้มตำ ไข่เจียวสมุนไพร แล้วก็แบบ กุ้งซอสมะขามอะไรเงี้ย คือ มีแบบเนี่ยคือหมดเรียบทุกคน ที่ตามสั่งก็จะมีเป็นแบบกุ้งซอสมะขาม คอหมูย่างอะไรเงี้ย คือนี่ค่ะ ค่าเสียหายทั้งหมดคือ สามพันสี่สิบสอง บาทนะคะ สำหรับมื้อนี้ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็ได้ไปซื้อป๊อปคอร์นมาทานเคี้ยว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 ระหว่าง อินกับหนังกลางแปลงค่ะทุกคน คือบรรยากาศโคตรดี ดีมากๆ ดีสุดๆ แตมก็มาเก็บบรรยากาศก็นั่งดูชมบรรยากาศเล็กน้อยแล้วก็เข้าห้องค่ะ ดูบรรยากาศคือโรแมนติกสุดๆค่ะทุกคน ก็คือเต็มนะ ตรงเนี้ยที่เห็นนะคือมีคนเต็มเลยนะ นี่นะคะ หลังจากอิ่มแบบอิ่มมากๆเลย ก็เลยมาเดินเล่นย่อยค่ะ บรรยากาศรอบๆโรงแรมตอนกลางคืนนะคะ คือบรรยากาศค่อนข้างดี อากาศดีมากเลยค่ะ ก็การเดินทางของที่เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นรถกอล์ฟ เราจะไปไหนเราก็เรียกได้เลย อันนี้แตมก็ได้ ไป search เห็นมาว่า เออ ตอนนี้มันมีเป็น The Secret Garden ก็เลยแบบ เออ ไปดีกว่า จริงๆตั้งใจจะไปพรุ่งนี้ แต่แบบอยากไป feel แบบกลางคืน แล้วคือ อยากทานหมูกระทะมากทุกคน แต่คือมันอิ่ม แล้วไงรู้ป่ะ หมูกระทะที่นี่คือหมูกระทะไฮโซนะจ๊ะ มีเงินอย่างเดียวทานไม่ได้นะจ๊ะ ต้องมีดวง จริงๆก็คือตอนแตมตัดสินใจคือจะมาทานแล้วไงรู้ป่ะ หมดปิดจ้า หมดทุกคน เพราะว่าเลยเวลาจ้ะ ก็เลยอด ก็เลยมาชมสวนเล่นๆค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีเงินก็ทานไม่ได้ เพราะมาผิดเวลาค่ะ นี่คือบรรยากาศข้างในนะคะ คือสวยมากทุกคนดูดิ บรรยากาศดี ก็คือ feel แบบ อากาศคือค่อนข้างดีนะคะ ช่วงที่ตามไปก็เลยได้มีโอกาสหยิบรองเท้าบูทมาค่ะ แต่เดินมากๆนี่ก็คือเหงื่อออกนะ ไม่ใช่ ที่ห้องเขาก็เลยมาแช่อ่างฟินๆแล้วเกิดอะไรขึ้นไหมทุกคน หิวจ้าก็เลยสั่ง room service มาทานที่ห้องจ้า เป็นวันจบพิธีจ้ะค่ะทุกคนพบกับวันที่สองนะคะ
Morning ค่ะ
คือบรรยากาศดีมากที่สุดในโลก คือแบบอยากตื่นมาอย่างนี้ทุกวันทุกวันไปเลยค่ะทุกคน อากาศดีมากๆ ดูแบบบรรยากาศค่อนข้างอากาศดีมาก ดีแบบดี แล้วคือจริงๆเราอะ plan ไว้เราอยากนั่งมายาครูซซึ่งมีเงิน แต่ก็นั่งไม่ได้จ้ะ เพราะว่าไม่มีดวงอีกแล้วจ้ะ เพราะว่าเราไม่ได้จองไว้ล่วงหน้าค่ะ ก็คือคิวเต็ม คือแบบมีเงินใช่ว่าทำได้ทุกอย่างนี่ทุกคนดูเรือที่แบบเราไม่ได้นั่งเราก็เลยมาทานอาหารเช้ากันนะคะ ก็วันนั้นแขกค่อนข้างเยอะแต่ก็เลยได้มาทานอาหารส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็เป็นวิวสนามกอล์ฟไปเนาะทานมุสลี่พวกโยเกิร์ตอะไรอย่างนี้ไปถ่ายมาแค่นี้ค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะแตมก็จะไปไหนต่อเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าไปไหนต่ออ้อไปเก็บบรรยากาศรอบๆค่ะบรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นสบายมาก อันนี้ก็พอดีเจอเพื่อนก็เลยอ่ะถ่ายรูปกันหน่อย แล้วก็ไปต่อกันที่ The Secret Garden ค่ะที่ตามมาเมื่อคืนทุกคนดูดิ feel แบบโคตรดีแต่ว่าคือไงรู้ปะร้อนมากที่สุดมากมากเลยค่ะ ต่อมานะคะทุกคนเราก็ไปที่ Toscana Valley เราอยู่ที่ Town Square ค่ะมาทานอาหารดูบรรยากาศคือ feel เหมือนอยู่แบบเมืองนอกอะแกแบบบรรยากาศดีมากตอนที่ตามไปคือเป็นช่วงคริสต์มาสเนาะยังไม่พอจะไปหาอะไรแซ่บๆจ้ะร้านนี้แนะนำเลยนะคะครัวสุภาพรราคาถูกมากแล้วก็ต่อมานะคะเรามานอนกันที่คืนสุดท้ายเรามานอนที่ The Peri ค่ะ The Peri Hotel ค่ะก็บรรยากาศจะล้อมรอบไปด้วยภูเขาแล้วก็ที่นี่ก็คือจะมีจักรยานให้ปั่นคือชมบรรยากาศไปที่นี่ก็จะ feel คล้ายๆแบบเหมือนคอนโดค่ะทุกคนไม่ใหญ่มากแต่ว่าบรรยากาศรอบรอบก็คือล้อมรอบไปด้วยภูเขาก็คือบรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะแอมก็มาปั่นเล่นๆไปแบบชมวิวนะคะเพราะไม่รู้จะทำอะไร ก็เดินรอบๆไปเลยค่ะอ่ะเริ่มหิวอีกแล้วทุกคนเราก็ออกเดินทางไปที่ร้านข้าวต้มหลักเฮงค่ะทุกคนข้าวต้มที่นี่ดีมากแล้วคือซุปเปอร์ขาไก่คือที่สุดแนะนำเลยทุกคนอย่าลืมไปทานนะถ้าไม่รู้จะทานอะไรแบบเบื่อๆอย่างเงี้ยเราว่ารสชาติดีแล้วก็ไม่แบบไม่ไม่เซ็งกลับมาก็มาออกกำลังกายมาย่อยกันอีกค่ะก็มาเดินชมบรรยากาศรอบๆตอนกลางคืนก็ปั่นจักรยานเล่นกันค่ะทุกคนก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะคะอากาศดีอยู่นะคะที่ตามมาช่วงนั้นไปประมาณเอ่อมกราเฮ้ยใช่ไหมน่าจะมกราอะไรเงี้ยแล้วก็มา breakfast ค่ะทุกคนพร้อมด้วยวิวที่แบบสวยมากเลยทุกคนแล้วก็ยังไงก็จบคลิปแล้วนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย